<coughs> ข้าวกะเพราไข่ดาวพี่น้องมื้อนี้ ยามมื้อเช้า กะเพราไข่ดาวจักหน่อย โอ้ เข้าท่าอยู่เด้อพี่น้องมา กินนำกัน <laughs> เอิ้นพี่น้องกินข้าวคือเก่าล่ะ อืม มามามา กำลังสิ ฉันข้าวไปเฮ็ดงานเด้อมื้อนี้ มื้อนี้วันอังคารตั่วมื้อนี้เฮ็ดงานเด้อมื้อนี้ มามาพี่น้องกินข้าวนำกัน อันนี้ก็ผัดแบบ ผัด กะเพรานะไข่ดาว
นี่ลูกใครวะเนี่ยคนนี้ นี่มันลูกใครอะ หลานยายแต่ปะ
น่าจะ มามาพี่น้องมา กินนำกัน บอกบ่ถูกว่าอันใส่อันใดแหน่ลืมไปเบิดแล้ว <laughs> โอ้ยแซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย อืม มามา